สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมอม RegentHome Car เช่นเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถสวยๆมาให้ชมกันอีกแล้วสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะครับ รถซีดาน 4 ประตู Honda City 1.5V ปี 2018 นะครับสำหรับตัวนี้นะเรามีเป็นสีเทาดำนะครับที่เพิ่งเข้ามา จริงๆ แล้วเขาจะมีสีขาวด้วยอีกคันหนึ่งนะ แล้วก็เป็นปีเดียวกันรุ่นเดียวกันเลยนะครับ City สีขาวก็สวยเหมือนกันนะ และราคานะครับก็เท่ากันด้วยนะครับ ราคาของเรานะครับทั้ง 2 คันเลยนะ ทั้งสีขาวและสีเทาดำนะครับ ขายอยู่ที่ราคา 445,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 เท่านั้นนะครับสำหรับใครอยากได้ซิตี้สวยๆ ไปใช้นะครับ มาตัวนี้นะครับสีเทาดำนะครับ ได้มาสวยสภาพดีเลย แต่ต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้นะครับเป็นก่อนบำรุงนะครับ เป็นสภาพก่อนการบำรุงนะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดหรือว่าคาสปาเลยนะครับ ก็เห็นมีคนถามซิตี้เข้ามาเยอะนะครับ พอมีเข้ามาก็ใจร้อนนะ อยากรีบเอามาให้คุณผู้ ครับมาเรามาดูโฉมด้านหน้าของเขาเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้มี daylight เรียบร้อยนะครับนะตัวนี้ลูกค้ายังไม่มีไฟตัดหมอกติดมาให้ แต่ถ้าใครต้องการนะ ขอแค่บอกเรานะครับ เราจัดให้ได้แน่นอนนะตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่ารถสวยสภาพดีนะครับ สีเดิมๆนะลูกค้าเก็บงานน้อยชิ้นมากๆนะครับ เก็บแค่สะเก็ดหินเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เดิมๆมาคือสวยเลยนะครับแม็กของเขาเป็นแม็กสี two-tone นะ ตัวนี้ยางยังเป็นยางปีเก่าอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ เป็นปี 21 22 ได้เลยนะครับ ใช้ได้ยาวๆ กระจกมองข้างนะครับ ปรับพับไฟฟ้านะครับ ลูกค้านะ เดี๋ยวตัวฟิล์มเนี่ยดูให้นะครับทำฟิล์มให้นะครับ แล้วก็แต่งเก็บงานเนี่ยสวยๆแน่นอนนะลูกค้า อันนี้ก็บอกก่อนสภาพก่อนบำรุงนะครับ เอามาให้ดูก่อน แต่โครงสร้างเนี่ยเดิมๆของเขาคือดีมากๆนะ มือจับนะครับ สีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็มีระบบประตูเปิดปิดประตูอัจฉริยะนะ นี่ลูกค้าดูตามสีตามอะไรได้เลยนะ สภาพดีสวยสีเท่ากันทุกชิ้นนะครับ ดูได้เลย อ่ะ มาต่อมาต่อมา ด้านหลังของเขานะครับ ก็สวยงามเช่นเดียวกันนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟต่างๆนะครับ ลูกค้าสวยงามมากนะ ตัวนี้ Honda City นะครับ เป็นเครื่อง iVTEC นะครับกันชนด้านล่างอย่างสวยเลยลูกค้าสีสวยจริง คันนี้นะ ถ้าใครชอบนะครับ City นะ สีเทาดำแบบนี้มาแล้วนะครับนะ ใครสนใจอยากจะจองเจ้าคันนี้บอกได้เลยว่าต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าคันนี้นะน่าจะมีคนรออยู่หลายคนนะครับ ถ้าใครสนใจจะจองคันนี้ช่องทางด้านล่างได้เลย ไม่ว่าจะโทรมาหรือว่าแคปหน้าจอวิดีโอนี้นะครับ ส่งมาที่ s i d j Home Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ 445,000 บาทผ่อนประมาณ 7,000 เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูแล้วกันนะครับด้านหลังของเขานะ บอกก่อนนะ อันนี้คือก่อนบำรุงนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ก็จะมีฝุ่นมีรอยเขรอะนิดหน่อยนะครับนะแต่ว่าเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ สวยสภาพดีเลย นะตัวนี้เราก็มีถอดตัวคลุมไปทำความสะอาดให้อยู่นะครับ เดี๋ยวก็คงเอามาติดกับที่เดิมนะก็รถสวยสภาพดีนะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนี่ด้านข้างผมเปิดประตูรอไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนะครับ แต่ก่อนจะไปดูภายในนะ ต้องบอกขอแจ้งโปรโมชั่นก่อนนะ ตอนนี้นะครับ ส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาทเลยนะครับ แล้วก็ยังมีโปรช่วยผ่อนดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% นะครับ และก็ที่สำคัญยังมีขับฟรี 60-90 วันด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ โทรมาหรือ add ไลน์มาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค ไปดูภายในกัน เข้ามาภายในของคันนี้กันแล้วนะครับ ก็ ภายในค่อนข้างจะเป็นโทนสีดำนะครับ ตัวเบาะของเขาเป็นสีดำนะ เบาะหนังสีดำนะครับ ก็สภาพดีนะ แต่บอกก่อนว่าอันนี้คือยังไม่ได้ไปเก็บงานนะครับ ไปเก็บงานเนี่ยสวยกริบกว่านี้แน่นอนนะ เบาะหนังนุ่มนะครับ แน่นนั่งสบายนะ ไม่ยุบไม่ย้วยเลยนะครับ ตัวนี้เขาได้มาเป็นกุญแจแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นตัว push start นั่นเองนะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลย นี่มาแล้วนะครับ โอ้โห เปิดแอร์ซะเย็นเชียวนะ แค่นี้ก็พอ โอ้ แอร์เย็นไวมากๆนะครับ เย็นไวเลยเนี่ยมาแล้ว ลมเย็นมาแล้วนะครับ มาต่อไปนะครับ ออปชันของเขาต่อไปคือพวงมาลัยนะ พวงมาลัยเป็น power multi function นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุนะ จากพวงมาลัยของเขาได้เลย นะค่อนข้างสะดวกนะครับ ลูกค้านะ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ของเขานะ ลูกค้าก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆ ได้ด้วยนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะ มีเสียบ USB AUX อะไรได้ด้วยนะครับ ดูท่าทางใช้ง่ายนะครับมาต่อไประบบแอร์ก็ ทั่วไปนะเป็นอนาล็อกนะครับ ก็ เพิ่มความเย็นนะครับ ปรับความแรงพัดลมนะ ปรับตำแหน่งได้นะมาต่อไปเกียร์ของเขาเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แบบนี้เลยเกียร์ smooth มากลูกค้าดูนะครับ ไม่กระตุกไม่กระชากเลยนะครับ เกียร์ smooth เกียร์ดีมากๆนะใครหารถที่ขับขี่ดีนะครับ ประหยัดน้ำมันนะ ตัวนี้เครื่อง1,500แล้วก็เขาจะมีโหมด Econ ให้ด้วยนะ ตรงนี้นะครับ ด้านนี้จะมีโหมด Econ ให้ด้วย เพราะฉะนั้น ประหยัดน้ำมันแน่นอนสำหรับคันนี้นะ แล้วเขาเป็นรถที่ค่อนข้างเครื่องยนต์นะ สองรุ่นนะของแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็นของ Toyota หรือ Honda นะ Altis หรือจะเป็น City หรือ Vios อะไรเงี้ยนะ เครื่องยนต์เขาเนี่ยค่อนข้างเป็นที่ยอมรับนะครับ ว่าอึดจริง ๆ นะครับ ดูแลรักษาก็ง่าย ศูนย์บริการก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้น น่าสนใจนะครับ เป็นรถใช้งานที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ก็ ความสะอาดต่างๆ ลูกค้านะครับ อันนี้ขนาดยังไม่ได้ล้างนะ ยังทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ แต่ก็ดูได้ถึงความใหม่นะ แล้วก็ดูแลที่ดีนะครับ กริบเลยไม่มีรอยลงยันต์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ลูกค้านะ ด้านหน้าคือสวยครบมากๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยครับว่าสวยเป็นกันหรือเปล่า เอาละครับมาถึงด้านหลังนะครับของ City คันนี้นะ ก็ต้องบอกเลยว่า City นะ ดูทรงไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าบอกเลยเลยว่านั่งสบายนะครับ ลูกค้าขนาดผมตัวใหญ่ขนาดนี้นะ หัวไม่ชนเข่าไม่ชนนี่ก็คือ ลูกค้าก็น่าจะนั่งได้สบายทุกคนแล้วนะครับ นี่ยืดขาได้เลยนะครับ ลูกค้าแล้วก็เบาะค่อนข้างดีเลยนะ ด้านหลังเนี่ยน่าจะผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับ นั่งสบายเลยสำหรับใครที่หารถใช้งานนะครับ สวยๆ สภาพดีนะ ก็แนะนำคันนี้อีกคันบอกแล้วนะครับ ว่ามีทั้งสีขาวแล้วก็สีเทาดำนะ ราคาเท่ากันด้วย 445,000 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นกันครับสำหรับคันนี้นะครับ Honda City 1.5V ปี 2018 นะครับ เราขายอยู่ที่ราคา 445,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 เท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เรามีทั้งสีขาวและสีเทาดำให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นของเรานะครับ ฟรีค่าจัดโอน หรือว่าจะเป็นช่วยผ่อนสูงสุดนะครับ 1 ปีงวดละพันนะครับ ช่วยไปเลย หรือจะเป็นดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79%นะครับ แล้วก็ขับฟรี 60-90 วันแล้วแต่ที่ลูกค้าจะเลือกเลยนะครับ ของเราโปรโมชั่นค่อนข้างครอบคลุมนะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกเลย แล้วก็ถ้าใครนะครับสนใจนะเจ้าคันนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคปหน้าจอวิดีโอนี้นะครับ ส่งที่ @RegentHomeCar ก็ได้นะครับ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครนะครับชอบรถมือสองสวยๆ สภาพดีคัดประวัติคัดสภาพนะครับ ก็ขอให้ผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม channel ของ RegentHome Car ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมโอมนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ